ไปไป ไป มานี่หน่อยสิ นี่หน่อย มีอะไรจะให้ โอ้ ต่อจากนี้ความฝันคุณจะเป็นจริงแล้วนะ
ฝันเลย
ความฝันที่คุณเคยวาดฝันไว้มาตลอดชีวิตคุณจะเป็นจริงแล้ว
เกมเมอร์
ไม่ใช่ นี่
เป็นไร
ความฝันคุณจะเป็นจริงแล้วแหละคุณจะต้องดีใจมากๆเลย
เป็นไรนักโปรแกรมเมอร์
นี่
นี่คืออะไร
คุณจะได้ยืนเยี่ยวแล้วนะ
เฮ้ยเราสื่อมากเลย
โอ้ยภูมิใจจังเลย ยังไงใช้เป็นไหม ใช้ไม่เป็นโอเคเราจะสอน เข้าไป
เกี่ยวอะไรกันวะ
เข้าไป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 
ไปคนเดียวเลย
เข้ามา
ไปคนเดียว
จะสอนจะสอน
โอ้บ
ที่สอนไง
ยานมึงอ่ะ
ง่วย มา